มีลูกค้าเข้ามาเต็มร้านเลย แต่ว่ายังขายสินค้าไม่ได้แก้ไขยังไงดี วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณเริ่มต้นขายของออนไลน์แล้ว แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีลูกค้าเข้ามาดูสินค้าที่คุณขาย มีลูกค้าเข้ามาชม มีลูกค้าเข้ามาถามสินค้าที่คุณขาย แต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมาสุดท้ายยังขายไม่ได้ มีใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเน้นขายสินค้าถูกเนาะแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่มันขายสินค้าเลย ผลที่ได้ครับแน่นอนครับว่ามีคนเข้ามาเพราะว่าสินค้ามันราคาถูกเนาะสินค้ามันตัดสินใจซื้อง่าย ก็เลยมีหลายคนมีคนหลักสิบหลักร้อยเข้ามา เข้ามาถามราคาเข้ามาพูดคุย แต่ปรากฏว่าพอมาดูหลังบ้านจริงๆครับ อัตราการปิดการขายหรืออัตราที่มันทำให้คนซื้อสินค้าเนี่ยมันน้อยมากๆ ผมเนี่ยเคยเข้ามาร้อยคนแล้วขายได้แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ คนเอง ซึ่งผมก็มาค้นพบที่หลังว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมแค่เป็น มีพี่ๆคนอื่น มีน้องๆคนอื่นที่เขากำลังทำธุรกิจออนไลน์ และเขาก็เจอปัญหาแบบเดียวกันคือ มีคนเข้ามาในร้านเยอะแยะมากมาย แต่เขาไม่สามารถที่จะขาย ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ ปัญหานี้แก้ไขยังไง ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการที่ผมใช้แล้วมันได้ผลนะครับ ที่มันสามารถปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรการปิดการขายใดๆนะครับ มันเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆ วิธีการที่ผมใช้นะครับ มันจะทำให้คุณได้คนเข้ามาในร้านน้อยลง ใช่ครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้คนเข้ามาในร้านน้อยลง แต่คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนคุณภาพมากขึ้น คนคุณภาพหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดคุยอะไรกันเยอะ เขาอ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว และเขายินดีที่จะซื้อสินค้าในราคานั้นๆแล้ว ซึ่งวิธีการดังกล่าวนะครับ มันคือการทำคอนเทนต์ทั่วไปนั่นแหละ เหมือนที่ทุกๆคนทำกัน เพียงแต่ว่าผมจะมีข้อความสั้นๆไว้นิดนึงว่าสินค้าชิ้นนี้เหมาะกับใคร และสินค้าชิ้นนี้ไม่เหมาะกับใคร ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ลองพยายามหาช่องว่างในการใส่ข้อความนี้ดูครับว่าสินค้าชิ้นนี้เพื่อใคร แก้ปัญหาอะไร และสินค้าชิ้นนี้ไม่เหมาะกับใคร ลูกค้าครับเขาเป็นคนฉลาดครับ เมื่อเขาสนใจสินค้าและบริการของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะอ่านข้อความถูกไหมครับ พอเขาอ่านแล้วเขารู้ตัวว่ามันไม่เหมาะ มันไม่ใช่เนี่ย เชื่อผมนะครับว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่มีใครเสียเวลากดเข้ามาอ่าน กดเข้ามาคุยกับเราหรอกครับ ถ้าเกิดสินค้าเราไม่สามารถช่วยเขาได้ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดสินค้าเรามันดี มันตอบโจทย์เขา มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะเข้ามาพูดคุย ถามรายละเอียดเพื่อตัดสินใจซื้อในอนาคตอย่างแน่นอน และนี่คือวิธีการง่ายๆครับที่คุณจะสามารถทำให้ลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดชอบวิดีโอแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจผมด้วยครับ